House of Car Phuket สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทาง House of Car Phuket นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้รถเบื้องต้นนะครับในส่วนของรถ HYUNDAI GRAND STAREX นะครับ 2.5 VIP Gear Automatic คันนี้นั่นเองนะครับสำหรับ HYUNDAI GRAND STAREX คันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์ขนาด 2.5 นะครับหรือว่า 2,500 cc นั่นเองนะครับเป็นรถปี 2011 นะครับและสำหรับวันนี้นะครับทาง House of Car นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดูรอบๆคันของ HYUNDAI GRAND STAREX นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับในส่วนของภายในของรถคันนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักการใช้รถเบื้องต้นนะครับแล้วก็รู้จักฟังก์ชันต่างๆของรถ HYUNDAI GRAND STAREX คันนี้นะครับไปดูพร้อมๆกันเลย สำหรับหน้าจอบริเวณด้านหน้าคนขับนะครับก็จะประกอบไปด้วย3วงกลมใหญ่ๆนะครับและก็ในส่วนของวงกลมแรกด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของมาตรวัดเครื่องยนต์นั่นเองนะครับแล้วก็บริเวณวงกลมตรงกลางนะครับก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับและก็ในส่วนของวงกลมด้านขวามือสุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของมาตรวัดน้ำมันและก็อุณหภูมินั่นเองนะครับ สำหรับพวงมาลัยของ HYUNDAI GRAND STAREX คันนี้นะครับมากับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับผู้ขับขี่นะครับสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการได้เลยครับ ในส่วนของบริเวณคอนโซลกลางนะครับก็จะประกอบไปด้วยจอ LCD นะครับแบบสัมผัสนะครับแล้วก็สามารถเล่นนะครับ MP3 MP4 นะครับ FM AM ต่างๆได้นะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของบริเวณที่ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับสามารถเลือกปรับได้ตามความต้องการได้เลยนะครับ และถัดลงมานะครับก็จะเป็นเกียร์นะครับแบบ automatic นั่นเองนะครับ สำหรับก้านด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นก้านสำหรับเปิดที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับเมื่อเราต้องการเปิดที่ปัดน้ำฝนนะครับให้เรากดก้านตัวนี้ลงนะครับแล้วก็เราสามารถเพิ่มความเร็วได้ด้วยการกดก้านตัวนี้ลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับ สำหรับก้านด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นก้านสำหรับเปิดไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับเมื่อเราต้องการเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับให้เราดันก้านขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเราต้องการเปิดไฟเลี้ยวด้านขวานะครับให้เรากดก้านตัวนี้ลงนะครับ สำหรับปุ่มเหล่านี้นะครับก็จะอยู่บริเวณประตูฝั่งคนขับนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของปุ่มแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มพับเก็บกระจกนั่นเองนะครับแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับปรับองศาของกระจกนั่นเองนะครับสามารถปรับได้ตามความต้องการเลยนะครับถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มล็อกและปุ่ม unlock ของรถนั่นเองนะครับถัดลงมา2ปุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มลดกระจกหรือว่าขึ้นกระจกของฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ และถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มสำหรับเปิดฝาถังน้ำมันนั่นเองนะครับให้เราใช้ปลายนิ้วนะครับกดปุ่มตัวนี้นะครับฝาถังน้ำมันก็จะเปิดทันทีครับ สำหรับปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดฝากระโปรงหน้านั่นเองนะครับอยู่บริเวณคอนโซลล่างของพวงมาลัยนะครับให้เราใช้มือนะครับง้างปุ่มตัวนี้ขึ้นนะครับฝากระโปรงหน้าก็จะเปิดได้เลยครับ และนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของบริเวณห้องเครื่องนะครับของรถ HYUNDAI GRAND STAREX คันนี้ครับ สำหรับ HYUNDAI GRAND STAREX คันนี้นะครับเติมน้ำมันดีเซลนั่นเองนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารบริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของเบาะไฟฟ้านั่นเองนะครับและที่นั่งด้านหลังนะครับก็จะประกอบไปด้วย5ที่นั่งด้วยกันนะครับ สำหรับเบาะของ HYUNDAI GRAND STAREX คันนี้นะครับก็มาพร้อมกับเบาะแบบปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับก็จะประกอบไปด้วย2ปุ่มนะครับในส่วนของปุ่มด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับปรับพนักพิงนั่นเองนะครับเมื่อเราต้องการเอนลงนะครับหรือว่าเอนขึ้นนะครับให้เราใช้นิ้วนะครับกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับปุ่มด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มสำหรับปรับที่วางขานั่นเองนะครับให้เราใช้นิ้วกดเช่นกันนะครับที่วางขาก็จะโผล่ขึ้นมาให้เลยทันทีครับ House of Car ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจมาออกรถกับเรา House of Car Phuket ครับ